เห็นชัดไหมครับ จบไป แล้วไม่เอา สักนิดมันก็ยัง ชัดอยู่
กองปราบอีกครั้งมาเพื่ออะไรยังไงคะ
คือได้รับหนังสือจาก สารวัตรนะครับพนักงานสอบสวนของกองปราบให้มาแจ้งความดำเนินคดี กับกลุ่มบุคคลนะครับที่นำพยานหลักฐานสำคัญในคดีหวย30ล้านเนี่ยไปจากสำนวน ซึ่งกลุ่มคนกลุ่มนั้นจะเป็นใครบ้างนั้นเดี๋ยว หลังจากที่ได้แจ้งความดำเนินคดีเรียบร้อยแล้วก็จะมาแจ้งให้ทราบครับหลังจากที่เราได้พบหลักฐานนี้ในชั้นไต่สวนมูลฟ้อง ซึ่งทนายสิทธาเนี่ยได้นำมาซักค้านผม และเป็นหลักฐานสำคัญในคดีหวย30ล้าน ซึ่งตอนนั้นยังไม่มีใครได้หลักฐานนี้เลย และหลักฐานอยู่ในมือเขาได้อย่างไรนั้น ผมก็ถามท่านในศาลเลยนะครับ แล้วผมก็มาร้องขอความเป็นธรรมกับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับ
อืม
และท่านก็แต่งตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริง และวันนี้ท่านก็เชิญมาให้แจ้งความดำเนินคดีครับ
อืม
คือของเนี่ยลอตเตอรี่เนี่ยเป็นของผมอย่างแน่นอนครับ ผมมีที่มาที่ไปชัดเจน
อืม
แต่อีกฝั่งหนึ่งแม้กระทั่งแม่ค้าที่ขายยังหาไม่เจอเลยครับ
อืม
ไม่ใช่เขาไม่มีแม่ค้าขายให้นะ แต่เขาไม่มีแม่ค้าเลย ไม่ใช่ว่าจำหน้าไม่ได้นะ แต่ไม่มีหน้าแม่ค้าให้จำนะครับ
ครู
เพราะเขาไม่ได้ซื้อ
ค่ะขออนุญาตเรียนถามตรงๆนะคะคือเหมือนศาลก็ตัดสินมาแล้วแล้วเหมือนครูยังดื้อยังรั้นอยู่หรือเปล่ากับเรื่องเนี้ยค่ะ
ครับ คือการที่เราศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์ได้ตัดสินมาแล้วนะครับ ผมกับทนายก็ได้ เอาข้อการตัดสินแล้วก็ไม่เห็นพ้องด้วย ในประเด็นสำคัญเพียงแค่ประเด็นเดียว คือประเด็นที่เรามาฟ้องวันนี้แหละครับ
อืม
นั่นคือหลักฐานสำคัญชิ้นนี้แหละ ที่อยู่ในมือของบุคคลภายนอก แล้วก็เอาเข้าไปในกระบวนการยุติธรรม ฉะนั้นเราก็ต้องขอความยุติธรรมจากพนักงานสอบสวน วันนี้เราก็มาแจ้งความดำเนินคดีให้ถึงที่สุดครับ
ถึงเวลานี้ครูยังย้ำสโลแกนเดิมไหมคะ
ความจริงก็คือความจริงครับ
ถามพี่ทนายบ้างครับว่าหลักฐานเนี่ยเอามาในชั้นนี้มันจะมีประโยชน์หรือว่ามีความสำคัญยังไงบ้างไหมครับ
ก็มันเป็นเรื่องของสำนวนการสอบสวน ที่ทางเดิมทีเนี่ยเป็นเรื่องของทางภาค 7ดำเนินการ นะครับสำนวนตัวนี้เนี่ยเป็นเดิมทีของภาค 7ดำเนินการ แล้วต่อมาได้มีการร้องเรียนแล้วก็มีการส่งเข้ามาที่กองปราบ ให้เปลี่ยนพนักงานสอบสวนแล้วก็มาดำเนินการแทนภาค 7ต่อมาเนี่ยในสำนวนการสอบสวนของภาค 7 กองปราบเนี่ย ได้มีการ หลุดรอดไป นำออกไปให้กับบุคคลภายนอกเพื่อไปต่อสู้คดี นะครับซึ่งทางครูก็เห็นว่าไม่มีความเป็นธรรมในส่วนนี้ก็เลยมาร้องเรียนต่อผบ.ตร.ตั้งแต่สมัยนั้นแล้ว ซึ่งณวันนี้เนี่ย เชื่อว่าน่าจะมีการสืบสวนสอบสวนแล้วก็ทราบข้อเท็จจริงชัดเจน นะครับก็ถึงได้ให้ครูมายืนยันในการแจ้งความร้องทุกข์กับคณะบุคคล